สวัสดีค่ะ เล่าสรุปแล้วกันนะคะ เริ่มต้นเลยอย่างที่ไอบอกอะค่ะว่าเราตั้งใจจะทำ e-commerce platform นะคะ เสร็จแล้วเราก็มองว่าคือสมัยก่อนเนี่ยการขายมันทั่วไปนะใครๆก็รู้แบบ MLM เลย หรือว่าจะเป็น single หรือ MLM วันนี้เรามองว่ามันทำไม่ได้ละ พอเรามามองณ now เราก็สนใจเรื่อง e-commerce platform นะคะ แต่พอ e-commerce platform เราแตะเข้าไปจริงๆ แล้วเราพบว่ามันมีจุดบอด มันไปพึ่งเฟซเยอะเกินไปนะคะ แล้วมันเป็นธุรกรรมที่ล้าหลังไปแล้วนะคะ เราก็เลยมองว่า สิ่งที่เราต้องการน่ะก็คือต้องการให้สมาชิกของเราเนี่ยมีรายได้ นะคะ ด้วย e-commerce platform มันทำให้มีรายได้ เยอะๆ แบบที่ทุกคนหวังไม่ได้แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองหาวิธีการว่าเราจะทำยังไงหนอที่จะทำให้สมาชิกของเราคนของเรานะคะ มีรายได้แบบก้าวกระโดด แบบที่ทุกๆคนเห็นในวันนี้ คนอายุ 20-30 เขามีรายได้กันแบบเป็นล้านล้านเป็น10 ล้านด้วยซ้ำ แล้วคนที่อยู่ในระบบของเราทั้งหมดเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขามีรายได้แบบก้าวกระโดดเช่นนั้น เราก็เลยกลับมามองว่า e-commerce platform ยังต้องเอาไว้นะคะ เพราะเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของมนุษย์ ในขณะเดียวกันเราจะทำยังไงขายของไปเนี่ยคอลลาเจนกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเศรษฐีได้ยังไง ต่อให้ขยายทีมออกไปยังไงก็ไม่มีความเป็นเศรษฐีได้ ตอนนี้เราก็มามองในเรื่องของปัจจุบันที่เป็นดิจิทัลเทคโนโลยีเราก็พบว่ามีเรื่องของโทเค็นซึ่งใครๆก็รู้จักโทเค็นในวัน เราก็กระโดดเข้าไปในเรื่องของโทเค็นนะคะ เราก็ไปมองเรื่องของ NFT สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ Crytocurrency ซึ่งเป็นหนทางเป็น way ที่จะทำให้มีรายได้อย่างก้าวกระโดดได้ ตอนนี้เราจะเชื่อมโยงก้อนทั้ง3ก้อนได้อย่างไรนะคะ เราก็เลยคิดวิธีการเชื่อมโยงก้อนทั้ง3ก้อนออกมาในเรื่องของการขายสินค้านะคะ แล้ววันนี้เราแจกโทเค็นซึ่งโทเค็นจะมีมูลค่าในอนาคต ซึ่งทุกๆคนอยากได้ ใครๆก็อยากได้ Bitcoin แต่ไม่มีเงินไปซื้อเป็นล้าน แต่วันนี้เราจะสร้างเหรียญของเราเอง ซึ่งใช้ในธุรกรรมของเราก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เหรียญเนี่ยกับสมาชิกนะคะ เฉพาะสมาชิกที่เป็น 3 เดือนนี้เท่านั้นที่จะได้ AirDrop Free Token ในจำนวนหนึ่งที่เรากำหนดเอาไว้ หลังจากนั้นคุณต้อง earn token คุณต้องซื้อสินค้าหรือคุณต้องสมัครเข้าเล่นเกม หรือคุณต้องซื้ออะไรเพื่อไปได้อาวุธไปเล่นในเกม หรือไปได้อะไรในเกมเอามาแลกเป็นโทเค็นซึ่งโทเค็นคืออะไร ก็คือเมื่อเราเทรดมันคือเงิน อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าความเชื่อมโยงมันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะว่า E-commerce business มีสินค้า เรามีคนขาย ในอนาคตเนี่ยคนที่มีปรับมาปลักสินค้ากับเราหรือสินค้าเราเอง เรามีคนที่อยู่ในระบบของเรา เริ่มต้นที่ 150,000 คน หลังจากนั้นมันไม่ใช่150,000แน่นอน มันจะเป็นถึงล้านคน ทันทีที่เราต้องการขายอะไร หรือต้องการโปรโมทสินค้าอะไร โปรโมทธุรกิจ โปรโมทเหรียญของเรา หรือทำให้เหรียญเราปั่นขึ้นได้ยังไง ก็อยู่ในคนกลุ่มนี้ของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอบคำถามว่าเหรียญเราจะ control เหรียญได้ไง tokenomics เราจะใช้ tokenomics เราจะดูว่าเหรียญเนี้ยมันจะอยู่ที่ใครเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ และ เราจะ control เหรียญเพื่อให้เหรียญมีเสถียรภาพ ไม่ใช่ออกตลาดวันแรกทุกคน dump เลย เพราะทุกคนอยากได้เงินนะคะ ดูสิคะวันแรก ถ้าขายเกลี้ยงเลยได้เงิน 30 ล้านใครจะถือคะทุกคนก็ขายหมดเป็นไงคะเหรียญ เราก็ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะมี unity เราจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกันที่เราจะบริหารเหรียญร่วมกัน ไม่ให้เหรียญเราตก เพื่อให้เหรียญเราทวีมูลค่าเหมือนกับ Bitcoin ให้ได้ แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็เพราะ loop ของเราทั้งหมดเนี่ยมันครบวงจรที่เราสามารถที่จะ ทำการตลาดเชื่อมโยงธุรกรรมของเราได้ สิ่งที่สำคัญคือก่อนที่เราจะทำโทเค็นนี้ออกมาเนี่ย เราก็ คุยกันเยอะแยะมากมาย ว่ามันจะต้องสามารถที่จะทำให้ มีค่าอย่างแท้จริงในตัวโทเค็น และถูกหมุนเวียนใช้ได้ในระบบอย่างแท้จริง รวมทั้ง partner ที่มาจากธุรกิจอื่นๆนะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังมีคำถามว่าแล้วโทเค็นนี้จะถูกเอาไปใช้ได้อย่างไร ใน โรงพยาบาลสายการบิน โรงแรม รีสอร์ทนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ partner ต่างๆสนใจมาก นะคะ ที่จะร่วมมา โนชกับเรานะคะ เพราะอะไร เพราะเขามีแต่ได้ก็ได้ค่ะ เรามีคนอยู่ในระบบถูกไหมคะ เราเริ่มต้นเราก็มี150,000คนแล้วอะแล้วต่อไปเรามีอีก เรามีคน say ถ้าเรามีล้านคน ทำไม partner เหล่านี้จะไม่อยากจับกับเราอะคะ เรายกตัวอย่าง MK กันขำๆตลอดเพราะมันใกล้ตัวมาก เราบอกว่าถ้าเกิด MK ออกเป็ดสีรุ้งออกมาวันนี้แล้วอยากจะโปรโมท MK เป็น partner ของเรา เราบอกโอเค เดี๋ยวโปรโมทให้ เราสั่งคนให้ไปทำ task ถ่ายรูปกับเป็ดสีรุ้งของ MK ปึ้งเดียวมีคนล้านคนทั่วประเทศเห็น MK ไม่ชอบหรอคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไม partner ถึงสนใจกับเรา ส่วนเราจะเอาเงินโทเค็นไปใช้กับ partner เราได้อย่างไรนั้นเนี่ย นะคะ มีวิธีการเยอะแยะมากมาย วันนี้เราแค่ว่า เราจะรวยได้ยังไง เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เราจะสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดได้อย่างไร วันนี้ง่ายที่สุดเลย ก็คือ 1คุณเป็นสมาชิกเราก่อน แล้วคุณก็เลือกว่าคุณสนใจแบบไหน ถ้าคุณสนใจแค่ e-commerce business คุณก็ขายของได้เงิน 1,690 คุณก็เอาไป500 10 คนคุณก็เอาไป 5,000 ส่วนเรื่องอื่นถ้าคุณสนใจในเรื่องของ NFT เรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัล ระหว่างที่คุณมาสมัครใน 3 เดือนนี้คุณ automatic ได้โทเค็น ชอบไม่ชอบไม่รู้ละให้ เก็บไปในกระเป๋าก่อน <laughs> ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เก็บไว้จนกระทั่งวันที่เราเทรด ก็เอาไปเทรดนะคะ แต่ถ้า ไม่รู้เรื่องและอยากรู้เรื่อง เราจะมีคนมาสอน ให้คุณรู้เรื่อง สมาชิกจะมีคนมาสอน เพราะเราก็จะต้องเทรดให้เป็นนะ เพราะเราทุกคนเราถือว่าเรามี unity เราเป็นคนที่อยู่ภายใต้ selection เรา select บริษัทนี้แล้ว เราต้องช่วยกันทำให้เหรียญของเราทวีมูลค่าในอนาคตด้วย เช่นเดียวกัน คุณทำยังไงคุณถึงจะมีสินทรัพย์ดิจิทัลเพิ่มขึ้นทำยังไงคุณถึงจะ รวยขึ้นพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเรื่องวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยว่าเราก็เพียงแค่เลือกเองแหละว่าเราจะลงทุนกับ selection อย่างไร เริ่มต้นจากต้องแน่นอน of course คุณต้องเป็นสมาชิกก่อน หลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็สามารถสร้างรายได้ได้ หรือคุณอยากจะอัปเกรดตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้เหรียญได้มากขึ้น ในส่วนของแผนการตลาดไว้เป็นแม่ทีม อธิบายกันเอง มันง่ายมาก ในส่วนของบริษัทอยากจะ wrap up แค่นี้แหละว่า ทั้งหมดนี้เราทำออกเป็น 3 ก้อนใหญ่ๆ ก็คือ e-commerce NFT สินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็ Cryptocurrency เพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด โดยการพาคนเข้ามาในธุรกิจให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เข้ากระดานเทรดได้เร็วที่สุด แล้วก็ธุรกรรมอื่นๆ run ตามกันมาเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ